เรื่องประเด็นสุดท้ายครับ เป็นกรณีที่นายชวนนท์อินทรโกปาลสุตเนี่ย ได้ออกมาสัมภาษณ์ ในกรณีถึงการทำหน้าที่ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ว่าเป็นการบริหารจัดการน้ำล้มเหลว แล้วที่สำคัญเนี่ย นะครับ กลับโยนบาปเรื่องการบริหารจัดการน้ำเนี่ย โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยไปให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์และรัฐบาลรวมทั้งสปพทั้งที่ข้อเท็จจริงวันนี้ สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นแกนนำสำคัญคือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเนี่ย ท่านก็ดำเนินการ ในการดูแลพี่น้องกรุงเทพมหานครที่สำคัญก่อนหน้านั้นท่านก็พูดนะครับ ว่ากรุงเทพมหานครต้องฟังท่านคนเดียว รวมถึงท่านรับผิดชอบต่อคนกทม แล้วไม่ได้รับผิดชอบต่อคน ทั้งประเทศ แต่วันนี้การเกิดเหตุ ที่พี่น้องลำลูกกากับพี่น้องสายไหมเนี่ยเขามีปัญหากัน แทนที่นายชวนนท์เนี่ยกลับน่าจะออกมาตีติงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นสมาชิกพวกตัวเองครับแต่น่าจะกลับอุ้ม แล้วโยนบาปไปให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์ ว่าการบริหารจัดการที่มีปัญหาในขณะนี้แล้วน้ำยังท่วมบางเขตเนี่ยเพราะรัฐบาลและสปภเนี่ย น่าจะไม่ดำเนินการและนายกเนี่ยเหมือนกับ ไม่มีความสามารถที่จะมาดูแล ทั้งที่จริงแล้ว พื้นที่กรณีพิพาทซึ่งเป็นรอยต่อเนี่ยในหลายพื้นที่เช่นสายไหมกับลำลูกกาเนี่ยผู้ว่ากรุงเทพมหานครต้องไปดูแล แต่กลับโยนเป็นภาระให้กับท่านนายกยิ่งลักษณ์ รัฐบาลและสปภ เห็นไหมครับและเมื่อวานเนี่ยท่านก็ไป Big Cleaning Day ที่จริง Big Cleaning Day เป็นเรื่องดีนะครับที่ห้าแยกลาดพร้าวเนี่ย แต่แทนที่จะผู้ว่าจะไปที่ Big Cleaning Day เสร็จแล้วต้องไปประสานตรงนั้นด้วย อะไรที่เรื่องหนักๆวันนี้ไม่ทำนะครับ นี่คือท่าแท้ของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แต่กลับโยนเป็นเรื่องนี้เป็นประเด็นการเมืองแล้วโยนบาปไปท่านนายกยิ่งลักษณ์ วันนี้นะครับการบริหารราชการแผ่นดินโดยเฉพาะในภาวะวิกฤตอย่างนี้ ผมจึงอยากเรียกร้องให้สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ รวมถึงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ย เลิกเล่นเกมการเมืองนะครับ ควรจะหันมาประสาน แล้วจะบูรณาการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับให้เป็นเอกภาพช่วยกันเพราะบางเรื่องนะครับรัฐบาลเองก็ต้องไปต้องมีการขอร้องหรือประสานงานกับกรุงเทพมหานครกับท่านผู้ว่าราชการรวมถึงข้าราชการกรุงเทพมหานครทุกท่านเขาเรียกว่าร่วมแรงร่วมใจกันไม่ใช่ลักษณะเหมือนปัสสาวะ แล้วลักษณะโจมตีรัฐบาล รายวันโจมตีท่านนายกรายวันนะครับ ทั้งที่เรื่องที่ผ่านมานะครับต้องมองเห็นว่ารัฐบาลเองโดยเฉพาะ นางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยกทมขออะไรให้หมดนะครับไม่ว่าเรื่องตั้งแต่ถุงทราย ที่มีปัญหาก็มีการดำเนินการขอเครื่องสูบน้ำก็ให้ นี่คือลักษณะผมบอกว่าวันนี้กลับมาช่วยกันนะครับอย่ามาโจมตีแล้วเลิกสร้างภาพกันทันทีตรงไหนมีปัญหานะครับเมื่อมีตัวแทนของสปพไปเนี่ยตัวแทนของรัฐบาลไปแล้วผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครควรจะไปด้วย วันนี้นายชวนนท์เนี่ยนะครับควรเอาเรื่องนี้เนี่ย ไปคุยในการที่ประชุมพรรคประชาธิปัตย์วันอังคาร และควรจะต้อง ลักษณะเหมือน ไปช่วยเข็นนะครับท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครด้วยเพราะวันนี้ผมเองอาศัยอยู่ในเขตบางเขนเนี่ยพี่น้องประชาชนในเขตบางเขนเขาบอกว่าน้ำท่วมเนี่ยร่วมเดือนแล้ว ผักตบชวาเนี่ยเต็มคลองทำให้น้ำระบายไม่ได้ ร้องไปยังกรุงเทพมหานครและเขตบางเขนเนี่ย นะครับ เกือบเดือนแล้วครับแต่วันนี้ไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาสื่อไปครั้งหนึ่งเพราะวันนี้ ว่าพี่น้องในเขตบางเขนเนี่ยตั้งแต่รามอินทราซอย ห้าจนถึงรามอินทราซอยสามสิบเก้าเนี่ยเขาเดือดร้อนเขาจะก่อม็อบอีกแล้ว เพราะว่าเหตุเกิดจากการระบายน้ำที่มีปัญหาวันนี้ไปดูในคูคลองต่างๆนะครับผักตบชวาทั้งนั้น ขยะทั้งนั้น อยากให้กรุงเทพมหานครเนี่ย รวมถึงสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ช่วยไปเข็นหน่อยนะครับเขตนั้นถึงจะเป็นเขตสสเพื่อไทยแต่ถือว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเราต้องช่วยกันมีสกของพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกันในเขตใกล้เคียงกันวันนี้มันน้ำไม่ไหลประชาชนเดือดร้อนจริงๆนะครับผมเองเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ไปดูเพราะอยู่ในเขตพื้นที่ที่ผมอยู่ด้วย ก็เห็นว่าเป็นจริงตามที่ประชาชนร้องทั้งผักตบชวาทั้งขยะวันนี้ทำให้น้ำเน่าเหม็นก็เดือดร้อนอีกวันนี้นะจะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่รอยต่ออันนี้ไม่ใช่ความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานครเนี่ยมันไม่ใช่ที่นะครับอย่าปัดสวะวันนี้ต้องช่วยกันนะครับผมเองก็ได้ประสานกับสปภ รวมถึงรัฐบาลว่าจะหาวิธีการกำจัดขยะรวมถึงเอาผักตบชวาออกยังไงเพื่อให้น้ำมันไหลแล้วน้ำเนี่ยลดลงเนี่ยช้ามากขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนประมาณนักแปดสิบ เก้าสิบเซนบางพื้นที่บางที่ก็ยังเม็ดหนึ่งบางพื้นที่ล่าสุดในซอยรามอินทรา ซอยสิบเก้า ยี่สิบสามเนี่ยก็ยังเหลือเจ็ด แปดสิบ เจ็ดสิบเซนในบางพื้นที่เนี่ยก็ถือว่าดีหน่อยแต่ก็ยังทุกข์ทรมานอยู่นะครับเพราะบางส่วนในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยเขาลดหมดแล้วอันนี้อยากให้เร่งรัด ให้ท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครรวมถึงสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ลงพื้นที่ในเขตบางเขนบ้างนะครับนะครับวันนี้อย่าอย่ามัวแต่ใช้เวลาไปโจมตีรัฐบาลหรือหา เขาเรียกว่า หาประเด็นมามาออกข่าวรายวันเพื่อดิสเครดิตรัฐบาลวันนี้ลงไปทำงานร่วมกันนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอันนี้เป็นหน้าที่โดยตรงของพวกท่านครับ มีประเด็นแค่นี้ครับเรื่องอื่นเชิญครับ